คืนนี้เรามีคำแนะนำนะคะสำหรับภาคธุรกิจไทยมาฝากกันค่ะ โดยเฉพาะใครที่สนใจจะรุกตลาดต่างประเทศนะคะ มีเครื่องมือสำคัญค่ะ ที่จะมาช่วยภาคธุรกิจ สามารถเรียนรู้ตลาด ความท้าทายและโอกาสนะคะ แบบรู้เขารู้เรา ก็คือการวิเคราะห์แบบ CAGE Framework ค่ะ ติดตามรายละเอียดนะคะกับ Biz Assistant โดยธนาคารกรุงเทพค่ะ
เชิญค่ะ ประเทศไทยมีสินค้าที่มีศักยภาพสูงในหลากหลายอุตสาหกรรม อาทิอุตสาหกรรมยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ และชิ้นส่วน เช่น ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ เกษตรและอาหารตอบโจทย์เทรนด์สุขภาพและความยั่งยืน ปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ หรือพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีชีวภาพ สร้างโอกาสขยายสู่ตลาดต่างประเทศ เข้าถึงกำลังซื้อและเศรษฐกิจในประเทศที่ยังเติบโตสดใส ภาคธุรกิจไทยที่สนใจรุกตลาดต่างประเทศ ควรมีการประเมินอย่างรอบด้าน หนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ภาคธุรกิจ สามารถเรียนรู้ตลาดรู้เขารู้เราได้ คือการวิเคราะห์แบบ CAGE Framework เพื่อประเมินความท้าทายและโอกาส นำไปสู่การวางแผนสร้างกลยุทธ์การตลาดที่มีประสิทธิภาพใน สี่ ด้าน หนึ่ง Culture วัฒนธรรม เพื่อใช้เนื้อหาโฆษณาและแคมเปญการตลาดได้อย่างเหมาะสม สอง Administrative การปกครอง กฎระเบียบข้อควรรู้ กฎหมายการค้าระหว่างประเทศ นโยบายภาษี และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ วางแนวทางสร้างความคล่องตัวในการทำธุรกิจ สาม Geographic ภูมิศาสตร์ ตำแหน่งที่ตั้งของประเทศ ประชากร สภาพอากาศ เพื่อวางแผนระบบด้านโลจิสติกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ Economic เศรษฐกิจ การเติบโตทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อ และระดับรายได้ เพื่อวัดกำลังซื้อ มูลค่าตลาด และสภาพการแข่งขัน ธนาคารกรุงเทพเล็งเห็นถึงศักยภาพของภาคธุรกิจไทย พร้อมเป็นเพื่อนคู่คิด สนับสนุนการเติบโตในทุกมิติ เสริมความรู้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย สู่โอกาสการขายสินค้าในตลาดโลก โดยการนำเครื่องมือ CAGE Framework มาใช้ ยกตัวอย่างเช่น หากบริษัทผลิตเครื่องสำอาง อยากส่งออกไปยังเวียดนามที่นิยมสินค้านำเข้า ต้องวิเคราะห์ความต้องการตลาดภายใต้อุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่มีมูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท อัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีที่ หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง แต่ต้องแข่งกับสินค้าที่มาจากทั้งญี่ปุ่นและสหภาพยุโรป เจาะกลุ่มวัยรุ่นผ่านตลาดอีคอมเมิร์ซโดยสื่อโซเชียล โดยเอกลักษณ์ของบรรจุภัณฑ์ วัตถุดิบที่เป็นเอกลักษณ์ เพื่อช่วงชิงกำลังซื้อภายใต้การแข่งขันที่รุนแรง การนำเครื่องมือ CAGE Framework มาใช้ ช่วยให้นักธุรกิจสามารถพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆ ได้อย่างรอบด้าน และช่วยสร้างแผนในการบริหาร จัดการ พัฒนากลยุทธ์การตลาด รุกสู่ตลาดใหม่ได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น เพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จสร้างแบรนด์ที่โดดเด่นในตลาดต่างประเทศได้
CAGE หรือว่า CAGE Framework นี้นะคะจะช่วยให้นักธุรกิจหรือว่าผู้ที่ทำธุรกิจค่ะเวลาจะขยายการลงทุนไปยังต่างประเทศมองได้รอบด้านมากยิ่งขึ้นนะคะเข้าใจสภาวะแวดล้อมต่างๆเพื่อปรับให้บริการและสินค้าของเราตอบโจทย์ลูกค้าในกลุ่มต่างประเทศได้มากยิ่งขึ้นนะคะท่านเองก็สามารถนำไปปรับใช้ได้แล้วค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะจาก Biz Assistant โดยธนาคารกรุงเทพมาฝากกัน